สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานอีกที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ตะข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะมาค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีกุมนะคะเราทำนะคะอาจจะทำช้าหน่อยแต่ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะทุกคนคะนะคะช่วงเวลานี้แล้วมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อดาวพุธและดาวเกตนะคะราศีกุมเนี่ยดวงคุณดีอยู่แล้วนะคะให้ตั้งมั่นยึดถือยึดถือในความดีนะคะปีหกแปดเป็น number one ของคุณนั่นเองค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณยิ่งยิ่งเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมีดาวเกตและดาวพุธนะคะเลื่อนเข้าสู่ราศีมิถุนดาวพุธเลื่อนเข้าสู่นะคะเจ้าเรือนของตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่เกิดลัคนาราศีกุมคะ ขอแสดงความดีใจด้วย congratulation ค่ะนะคะเรื่องเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้นคะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะแล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะปัญหาเรื่องอะไรคะเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงานหรือในเรื่องครอบครัวนะคะตอนนี้ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปจงเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆความขาดแคลนตอนนี้บางคนไม่มีความขาดแคลนแต่บางคนกำลังมีนะคะถ้าแล้วก็เรื่องความขาดแคลนเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครแต่คุณกำลังห้าห้าคุณดูสิคะหมายเลขห้าทั้งนั้นเลยสำหรับคนที่เกิด ลัคนาราศีกุมนะคะเดือนกรกฎาคมคุณจะได้เดินออกมาจากความขาดแคลนปัญหาที่รุมเร้าในเรื่องการงานในเรื่องเอกสารที่คุณยังติดขัดอยู่นับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมหรือราศีกุมนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราบอกแล้วไงว่านะคะคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเพราะนี่คืออะไรคะสิบเหรียญสิบเหรียญคือความมั่งคั่งร่ำรวยถาวรคุณจะได้ทรัพย์สินมาจากกองมรดกได้จากมาจากเงินกรุงศรีของคุณไม่ใช่โชคลาภแต่จะเป็นเศรษฐีในอนาคตนะคะแล้วก็เป็นเงินที่คุณสะสมมาเราไม่รู้หรอกว่าเงินสะสมของคุณมาจากไหนแต่คุณจะมีเงินเข้ามานะคะเป็นเงินที่คุณสะสมมาเนิ่นนานแล้วแล้วเงินนี้จะต่อยอดให้ครอบครัวของคุณให้ลูกหลานคุณเป็นเศรษฐีในอนาคตนั่นเองตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าคุณคิดหวังสิ่งใดอาจจะเป็นเงินจากกงสีที่คุณสร้างสมไว้นั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The Chariot ภายในเดือนเจ็ด เป้าหมายของคุณ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ การงานที่เคยมีปัญหา การเงินที่มีปัญหา คุณจะประสบความสำเร็จ go to focus นะคะ โฟกัสที่เป้าหมาย แล้วเดินไปสู่เป้าหมาย นี่คือ The Chariot มาบอกเลยว่าเดือนเจ็ดนะคะ เดือนเจ็ดก็คือเดือนนี้แหละค่ะ เดือนกรกฎาคม การเงินของคุณ ให้คุณเดินนะคะ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย อย่าโฟกัสในเรื่องที่ไร้สาระ หรือเรื่องที่ไม่ทำให้คุณนะคะเป็นเงินเป็นทอง หรือเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ คุณอย่าโฟกัสเท่านั้นเองค่ะ แล้วคุณจะได้พบสิ่งใดอีกคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่คือ The Magician คุณมีพลังดึงดูด ช่วงเวลานี้คุณเหมือนมีพลังวิเศษอยู่ในตัว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนมีพลังดีๆ มีใจที่ดีนะคะ ทำอะไรก็มีความสุข นั่นแสดงว่าคุณมีมนต์ขลังพลังเวทอยู่ในตัว นะคะ มนต์อะไรคะ มนต์ที่คุณสวดมนต์ต่างๆนี่แหละค่ะ คาถาเวทมนต์ที่คุณสวดมนต์ต่างๆ กำลังนำพาให้คุณได้ดึงดูดสิ่งต่างๆ แต่เป็นสิ่งที่ดีๆ คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ ให้คุณอยู่กับตัวเอง แล้วนะคะ ให้คุณคิดถึงแต่เรื่องมีความสุข แล้วคุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่เป็นความสุขมาให้คุณนั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องการเงินด้วยซ้ำต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอยากมีอนาคตเป็นแบบไหน คุณดูดิคะ นี่คือราชาถือถ้วยนะคะ คุณรู้อนาคต คุณมีกล้องส่องทางไกล ตอนนี้นะคะ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีใครมาโกหกคุณได้ค่ะนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งมาก ราชาถือถ้วยนะคะ เป็นคนรอบรู้ เป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นได้ และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีความสามารถ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จฐานะมีความมั่นคงตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่ใช่คุณมีฐานะมั่นคงเฉพาะตอนนี้ ที่ผ่านมาคุณถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนูนั่นเองนะคะ แล้วความสามารถของคุณก็มีล้นเหลือ คุณมีความรอบรู้ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะ เป็นเจ้าขององค์กรหรือเป็น ซี อี โอ นะคะ คุณไม่ใช่ตำแหน่งน้อยๆค่ะ เพราะราชาถือถ้วยเป็นคนที่มีวาสนานะคะ ในเรื่องการงาน ในเรื่องการเงิน ในเรื่องธุรกิจประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Knight of Knight of Swords นะคะ คุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ มุ่งพัฒนาตัวเอง คุณไม่ให้ใครมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ แต่คุณมีเล่ห์เหลี่ยมกับคนอื่นได้นะคะ แต่ไม่ให้ใครมามีเล่ห์เหลี่ยมคุณ แล้วคุณชอบเดินทาง นะคะ เดินทางเพื่อศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง ศึกษาเรื่องราวใหม่ๆนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเป็นคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครมาโกหกคุณได้นั่นเองนะคะ แล้วนี่คืออนาคตของคุณค่ะนะคะ อนาคตของคุณที่คุณจะได้รับภายในเดือนกรกฎาคมนี้ นับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีกคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ การงานที่คุณคาดหวังไว้มันจะเข้ามาหาคุณเหมือนพายุทอร์นาโด คุณเห็นพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่ไหมคะ นี่คือการงานของคุณที่จะประสบความสำเร็จที่จะลื่นไหลนะคะ คุณได้เปลี่ยนแปลงแล้วจากห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าก็คือไม้จิ้มฟันเท่านั้นเองค่ะ นับจากนี้การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง งานจะวิ่งเข้าหาคุณ ไม่ให้ไม่ใช่คุณวิ่งเข้าหางานนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคนที่เกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ คุณเป็นคนที่คุณไปขอพรมาแล้วใช่ไหมคะ กับพระแม่ธรณีแล้วก็ศาลหลักเมืองนะคะ นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณอยากจะมีเบบีถ้าคุณมีแต่งงานแล้วนะคะ คุณจะมีเบบีแต่ถ้าคุณอายุมากแล้ว ลูกของคุณจะนำพาความสุขให้กับคุณ ชีวิตการงานการเงินของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณเป็นเศรษฐีนะคะ คุณเป็นเศรษฐีมาตั้งนานแล้วค่ะ ไม่ใช่เป็นเศรษฐีแค่เดือนนี้นะคะ ที่ผ่านมาคุณก็เป็นเศรษฐีหน่วย เป็นเศรษฐีมีความร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ เป็นเจ้าขององค์กร เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าขององค์กร ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็เป็นเศรษฐีในหมู่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนับจากนี้นะคะ ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข การงานของคุณก็จะลื่นไหล งานจะนำพาเงิน เงินจะนำพางาน สอดคล้องซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน The Devil ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ภาพลวงตา บางคนมาให้มาเสนออะไรให้คุณง่ายๆ คุณก็ต้องคิดพิจารณาอยู่กับตัวเอง เพราะคุณอย่าลืมนะคะ คุณมีแม่เหล็กแห่งการดึงดูดหลายสิ่งหลายอย่าง คุณอาจจะดึงดูดนะคะ พลังงานลบๆมาก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังอย่าเชื่อคนง่าย บางคนจะมาหลอกเอาเงินคุณก้น คุณก็วินิจพิจารณาเอง นะคะ หรือบางคนนะคะ ลูกคุณจะโดนหลอกนะคะ โดนหลอกเรื่องเงินก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ให้คุณดูดีๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะนะคะ ให้คุณถูกนะคะ ให้คุณมั่นใจในความในความเก่งของตัวเอง คุณบางคนนะคะ อาจจะขาดความมั่นใจอยู่ แต่ตอนนี้เวลานี้คุณต้องมั่นใจในตัวเอง เพราะคุณเป็นคือ Knight of Swords และก็ราชาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ผ่านมามันทำให้คุณขาดความมั่นใจอยู่นะคะ ถ้าคุณโฟกัสที่เป้าหมายแล้วนิ่งสตินะคะ อยู่กับตัวเองให้เป็น แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะโฟกัสเป้าหมายที่ถูกได้นั่นเองเหมือนคุณกำลังจะ ใช้นะคะตัวยิงเป้านะคะ ไปที่เป้า เป้าอยู่ตรงไหนให้มองให้นิ่ง แม้คุณจะถูกปิดตาอยู่ก็ตามนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะขว้างลูกศรให้ตรงเป้านั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน นี่คืออะไรคะ นี่คือ Seven นะคะ Seven of Cups คุณมีตัวเลือกมากมาย คุณมีทางเลือกมากมาย ไม่ว่าคุณจะได้รับโอกาสไหนก็ตาม เพราะว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณมีความสามารถ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นั่นเองค่ะ นับจากนี้จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในลูกของคุณ จงเชื่อมั่นในศักยภาพนะคะ ของคนรอบข้างคุณ และคุณเป็นคนที่มีความฉลาดมากพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนับแต่นี้นะคะ ให้โฟกัสในสิ่งที่ดีๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่อะไรคะ นี่คือเซเว่นนะคะ Seven of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บเงินออมถึงฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว เงินของคุณคุณเป็นเศรษฐีอยู่แล้ว นับจากนี้เส้นทางเศรษฐีรางวัลครั้งใหญ่ที่จักรวาลมอบให้คุณ คุณไม่มีความขาดแคลนแน่นอนค่ะ มันจบเนิ่นนานแล้ว นั่นเองคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนและปัญหาเรื่องงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความอุดมสมบูรณ์กำลังเกิดขึ้นกับคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมแล้วยังไม่พอนะคะ เงินที่จะเก็บออมคุณจะหาเส้นทางไม่มาใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ เป้าหมายของคุณ คุณมีเป้าหมายที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตามแต่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นคุณแม่นะนะคะ คุณมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง หาเงินก็เก่งนะคะ แล้วคุณโฟกัสที่เป้าหมาย คุณเป็นผู้นำของสามีคุณด้วยซ้ำ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เด็กๆนะคะ เด็กลูกบางทีอาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้นะคะ นำความสุขมาให้คุณนะคะ จงอยู่กับตัวเองแล้วเชื่อใน sixth sense เชื่อในสัญชาติของตัวเอง สัญชาตญาณของคุณ ช่วงนี้ sixth sense ของคุณแรงมากนั่นเองนะคะ ลูกของคุณจะนำบางคนนะคะ ลูกของคุณจะนำพาความสุขมาให้คุณก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ลูกคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็นำความสุขให้กับคุณด้วย และคุณเองก็เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายโสดหรือไม่โสดก็ตาม ตอนนี้นะคะ เชื่อในใจ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนั่นเองค่ะ The Moon บางคนยังมีความเป็นกังวลสำหรับคุณเป็นคุณพ่อนะคะ คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง เหมือนตัวเองเห็นเงาตัวเองในน้ำอ่ะ คุณวาดวาดตัวเองว่าน่ากลัวมากเห็นไหมคะ เนี่ยเหมือนแมวดำเห็นตัวเองในเงาน้ำว่าตัวเองเป็นเสือเป็นเสือดำที่จริง คุณมันไม่ได้ยิ่งมันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเห็นไหมคะ ความไม่มั่นใจตัวเองในตัวเองคุณส่องกล้องคุณคิดว่าโหเรื่องราวที่คุณจะเจอเนี่ยมันดูหนักมันดูดูเหนื่อย มันดูแบบน่ากลัวจริงเลย แต่ที่จริงอะแค่คุณคิดไปเองเท่านั้น มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดให้คุณโฟกัสใหม่ เมื่อที่เมื่อคุณโฟกัสว่าเรื่องนั้นอ่ะเป็นเรื่องเล็กมันก็จะเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่ถ้าคุณโฟกัสว่ามันคือเรื่องใหญ่ มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้คุณจะได้พบได้เจอสิ่งใดคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนั่นเองค่ะ สามดาบนะคะ มันจบแล้วค่ะ ปัญหาคุณทิ้งอุปสรรคปัญหาได้แล้วนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากปัญหาในเรื่องความรักนะคะ เพราะคุณไม่ได้โฟกัส คุณเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณมโนว่ามันโอ้ปัญหามันยิ่งใหญ่จังเลย ฉันจะคลี่คลายออกไหม คุณคลี่คลายออกได้แน่ค่ะ เพราะนี่คุณได้เดินออกไปแล้วนะคะ ออกจากที่นอนที่อ่อมที่ยมแล้ว นับจากนี้คุณได้เจอกุญแจดอกสำคัญนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองมีศักยภาพ ศักยภาพก็จะเดินทางมาหาคุณ คุณเชื่อว่าคุณมีพรสวรรค์ แล้วคุณแล้วคุณไม่ได้เดินหาพรสวรรค์ แต่คุณลงมือทำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะกลัวอะไรคะ ในเมื่อคุณมีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่รักและเอ็นดูผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดูของคุณอะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หัวหน้างานคุณหรือว่าคนที่สนิทชิดเชื้อกับคุณ คนที่มีอาวุโสกว่าคุณ เขารักและเอ็นดูคุณตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแล้วนั่นเองนะคะ คุณจะกลัวอะไรเล่า ถ้าคุณมีปัญหา คุณก็ปรึกษาผู้ใหญ่ที่คุณให้ความเคารพนับถือที่เขามีภูมิปัญญาเก่งกว่าคุณนั่นเองค่ะ เจ็ดไม้เท้า คุณจะได้เจองานที่ท้าทาย ไม่ได้เรื่องมากเลยค่ะนะคะ เจ็ดไม้เท้าคืองานที่ท้าทาย งานใหม่ๆ งานเป็นงานที่ท้าทาย คุณอาจจะได้จับงานใหม่ แล้วงานนี้จะนำพาโชคลาภเงินทองมาสู่คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย การงานของคุณเป็นงานที่ท้าทาย อย่าปฏิเสธงานที่ท้าทาย เพราะนั่นคือโอกาสที่จะนำพาให้คุณมีชื่อเสียงที่โด่งดังนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จงเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ Page of Swords เหมือนคุณเป็นเด็กอายุหกขวบ เวลาเราปั่นจักรยานเรากลัวไหมคะ ไม่กลัว นั่นแหละค่ะนะคะ นี่แหละค่ะคือความท้าทายสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับ เหมือนคุณได้ทดลองงานใหม่อีกครั้งนะคะ นับจากนี้คุณจะได้พบสิ่งใดอีกคะ ชีวิตใหม่ผีเสื้อตัวใหม่ในตัวคุณกำลังจะโบยบิน กำลังจะเข้มแข็ง กำลังจะเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สี่ดาบนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นนะคะ นี่คือสี่ดาบ นอนรอแบบความสุข ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า สำหรับคุณที่เป็นผู้ชายนะ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า ก็รอ รอจังหวะโอกาส แล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุข ไม่เอาตัวเองไปวุ่นวายกับชีวิตของใคร เพราะชีวิตของคุณก็หนักอึ้งอยู่แล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ ถ้า ถ้าคุณอยากให้ปลดล็อกนะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ให้คุณไปทำบุญนะคะ ลงศพนะคะ ไปทำบุญลงศพถวายผ้าดิบนะคะ บริจาคร้อยเดียวก็ได้นะคะ ไป ไปทำด้วยตัวเองนะ ที่มูลนิธิโปเต็กตึงนะคะ แล้วคุณจะพบอะไรบังเกิดสิ่งดีๆ นั่นเอง มูลนิธิปอเต็กตึงเสร็จแล้วก็ไปไหว้ย่าแฟงที่วัดคณิกาผลก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เดินไปอีกสักไม่ถึงห้าร้อยเมตร ก็เจอนะคะ วัดมังกรกัลยาวาสนะคะ แล้วคุณก็ไปไหว้ เนี่ยค่ะ เป็นมังกรนะคะ ชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้ คุณคือมังกรนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วคุณจะเห็นเส้นทางในชีวิตนะคะ เส้นชัยในชีวิต นี่คืออะไรคะ นี่คือเส้นทางใหม่ๆ Page of Pentacles แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ คุณจะมีโชคลาภ คุณจะมีโชคลาภ เรา เรา โทษทีค่ะ คุณจะมีโชคลาภ นี่คือคุณจะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภทางด้านไหนคะแม่หมอ โชคลาภทางด้านการงาน คุณจะได้งานใหม่ แล้วงานใหม่จะส่งผลให้คุณได้มีเงิน หรือโชคลาภทางด้านฟุกๆภายในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองค่ะนะคะ แล้วที่สำคัญนี่คือ Page of Pentacles คุณจะเห็นเส้นทางลายเส้นในชีวิตคุณ ตอนนี้เส้นทางทางด้านการเงินของคุณกำลังเปิดนะคะ คุณไปขอเลยค่ะ ไปถวายผ้าดิบนะ ผ้าดิบหรือข้าวสารที่นะคะ ถวายร้อยบาท ยี่สิบบาท ห้าสิบบาท หกบาท ได้ทุกบาทค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ไหว้ฟ้าดินนะคะ อยู่ฝั่งท่านะคะ อยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสถานีตำรวจทัพพาชัยนั่นเอง แต่ถ้าคุณอยากมีโชคมีลาภนะคะ ไหว้นะคะ ปู่ยี่ก้อหง ปู่ยี่ก้อหงนะคะ ไปไหว้ปู่ยี่ก้อหงนะคะ ที่มูลนิธิปอเต็กตึงแล้วคุณจะมีโชคมีลาภนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ขอสักใบค่ะ นับจากนี้คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองต่อค่ะ Seven of Swords บางสิ่งบางอย่างคุณต้องทำแบบลับๆ คุณอย่าบอกใครนะคะ บางคนทำธุรกิจสีเทา หรือบางคนนะคะ ไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาหรอกค่ะ แต่ทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นงานกลางคืนก็ได้ คุณไม่ได้บอกใคร Seven of Swords หรือว่าเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่ทำบุญให้กับ ศพที่ไร้ญาติเนี่ยค่ะ เหมือนการเป็นทำอะไรลับๆนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนับจากนี้คุณจะถูกปิดประตูตายเรื่องเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตคุณเหมือน นะคะ ผีไร้ญาติเขามาขอบคุณคุณ แล้วเขาก็มาปกป้องให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาต่างๆนั่นแหละค่ะนะคะ คุณโชคดีมากนะคะ ที่คุณได้ดูคลิปนี้ เพราะนี่คือสื่อที่ดี ผีไร้ญาติที่คุณไปทำบุญให้เขา เขาจะมาชี้เส้นทาง เส้นทางทางด้านการเงินใหม่ๆให้กับคุณ ถ้าคุณมีวาสนาคุณจะได้เจอคลิปนี้ แต่ในเดือนกรกฎาคม แต่ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้หลังเดือนกรกฎาคม ก็คุณก็จะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ แต่คุณจะไม่ได้รับโชครับลาภตามนี้เท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 บางคนจะได้ทำงานลับๆนะคะ ได้ทำงานลับๆไปต่างประเทศค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เจ็ดดาบนะคะ การที่คุณทำงานลับๆ บ้านคุณคุณจะมีความสุข บางคนจะได้ไปเที่ยวทะเลนะคะ งานลับๆของคุณ งานลับๆ หรือการทำบุญลับๆ ทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนี่แหละค่ะ จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ โลกใบใหม่ ชีวิตครอบครัวของคุณจะประสบความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย การเป็นเศรษฐีนะคะ เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนทำตามที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วคุณจะได้รับมาเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่านั่นเอง ไปแล้วค่ะ บัดดี้ บัดดี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ